เจาะลึกทั่วไทย กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับ
ค่ะ
ได้ฟังดร.ธนงพิทยาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสเก็ตภาพมาในระดับ macro ระดับมหภาค
เห็นภาพรวมภาพใหญ่
เกิดอะไรขึ้นกับโลกกับไทยค่าเงินบาทจึงหัวทิ่มลงประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่คราวนี้ไปกันที่นายแบงค์ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไปดูภาพในเชิงไมโครนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่า feeling ในตลาดเงินนะครับประจำวันเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ไปที่คุณฐานิส ศาตราวารหะนะคะผู้อำนวยการฝ่ายค้าเงินตราต่างประเทศของธนาคารธนชาตนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฐานิสคะ
ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ ครับช่วงนี้ดูเหมือน อัตราเร่งของการอ่อนตัวของค่าเงินบาทมันสูงเหลือเกินเนี่ยนะครับเข้าใจว่ามี แรงเก็งบวกด้วยแรงตระหนกเข้ามาผสมลงด้วยหรือไม่ครับ
ครับก็
ค่ะ เป็นไงคะ
น่าจะมีทั้งเก็งกำไรด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่มีซื้อจริงด้วยนะครับเท่าที่สังเกตดูมานี่เป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็คือว่าพอ
อืม ค่ะ
ครับ
เปิดมาปุ๊บก็จะซื้อดอลลาร์กันก่อนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอช่วงบ่ายๆยุโรปเข้ามาประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็จะซื้อต่อทันทีเลย
อืม ค่ะ
ซื้อต่ออีกเหรอ
อืมทั้งเช้าและบ่ายเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เช้าเนี่ยพอ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ทะลุ36มานะครับแล้วก็เช้านี้ก็เปิดมาปุ๊บก็ไล่ซื้อต่อเลย
ครับ
ยังมีซื้ออีกต่อ
และซื้อต่ออีกเหรอ
ใช่ใช่
เนื่องนะทั้งที่ขนาดนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับเมื่อเช้านี้ก็ไปถึง36จุดประมาณ2021
โอ
โอ้โห
้
ครับ
แสดงว่า
แรงเก่ง
ระดับ 36.50 สงสัยจะได้เห็นนะตอนบ่ายๆ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวด้านล่างเนี่ยจะถูกยกสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ แนวรับด้านล่างก็อยู่ประมาณ3590นะครับก็สูงขึ้นมานะครับแล้วก็ตัว
อืมอ๋อเลื่อนขึ้นมาละค่ะ
target เขาก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> นะครับจาก 36มาเป็น3610 3620ตอนนี้ก็เลื่อนขึ้นมาเป็น
ครับ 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 ครับ
สามอืม
3635นะครับครับ
เข้าใจว่าทางผู้นำเข้านะครับซึ่งมีภาระกับต่างประเทศก็เร่งซื้อดอลลาร์ตุนกันเยอะแยะเลย
ครับ
ขณะที่ผู้ส่งออกนั้นนะครับรู้แน่ๆว่าจะได้ดอลลาร์เมื่อนั้นเมื่อนี้แต่ว่าชะลอขายล่วงหน้าธรรมชาติมักจะขายล่วงหน้าเพื่อจะหมุนเงินแต่เดี๋ยวนี้ผู้ส่งออกนี่ชะลอขายดอลลาร์ผู้ซื้อเร่งซื้อดอลลาร์มันก็ จะเป็นทั้งแรงเก็งกำไรและแรงตกใจผสมลงที่ทำให้บาทมันพรวดพลาดลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทางด้าน exporter เนี่ยออเดอร์นี่หายไปหมดแล้วที่ขายเพราะว่าพอขายมาปุ๊บก็ขึ้นตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เลิกขายกันไปแล้ว
อ๋อเหรอ
นะครับ
หยุดเลยรอดู
ครับส่วนทางด้าน Import เนี่ยก็พอรอไปเรื่อยๆรอปุ๊บก็ขึ้นต่อก็เลยเปลี่ยนจากไม่รอแล้วก็เลยซื้อกลับขึ้นมา
อืม ไล่ซื้อเพราะว่ามันมีแรงตกใจด้วยนะฮะ
อืม แรง
ครับครับ
เพราะว่าในช่วงไม่เกิน2 สัปดาห์นี้มันไหลลงแรงมากนะคุณธนิต
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก็คือว่า
เร็วจริง
ทางแรงที่โอเคคาดการณ์ว่าทางเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยก็คือก็ยังไม่หยุดปั่นป่วนนะครับ
ๆครับ อืม อืม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย
ครับ
ตัวเลข reserve ล่าสุดของจีนที่บอกมาว่าเดือนที่แล้วก็ reserve หายไปถึง 94,000 ล้านเหรียญ
ครับ
อืม
นะครับก็คงเป็นทั้งเรื่องเงินออกด้วยแล้วก็การที่ไปป้องกันเงินหยวนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยตอนนี้ตลาดเนี่ยจะเล่นงานทั้งจีนแล้วก็เงินทางด้านแถบทางด้านอาเซียนเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ตอนที่เราเห็นหนักๆก็คือมีมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์
มาเล
อืม
อินโด
สิงคโปร์
ครับผม
ค่ะ
อินโด
แล้วก็เราด้วยนะครับจะ
อืม
ไปก็โดนก็ทั้งชุดเลยครับครับผม
สี่ประเทศในอาเซียนนั้นค่าเงินถูกกระทบจากสงครามค่าเงินเต็มๆเลย
ครับ ครับ ครับผมครับ
โอ้อืม
ครับ
แต่ว่าในสี่ประเทศนั้นค่าเงินอ่อนในระดับเดียวกันไหมฮะเกาะกันไปขึ้นก็ขึ้นเป็นฝูงลงก็ลงเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็
ทิศทางเดียวกัน
ฝูง
จะในทิศทางเดียวกันแต่ถ้าไปเยอะๆเลยเนี่ยก็จะเป็นมาเลเซียเพราะ
ไหม อืม มากสุด
มาเลเซีย
มาเลเซียเนี่ยเขาโดนทั้งเรื่อง
อังกฤษมาสิ
การเมืองด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผมก็ผสมลงทั้งราคาน้ำมันที่ไหลลงมาเนี่ยเขาก็กระทบด้วยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืมก็จะหนักสุดมาเล
อื ม
ครับผมเงินสิงคโปร์นี่ก็ ไปเหมือนกันนะครับแต่ช่วงหลังๆนี่เท่าที่สังเกตดูนี่เงินบาทเนี่ยน่าจะเริ่มอ่อนเร็วมากเหมือนกัน
ครับ ครับ จะเร็วกว่าเขานิดหนึ่งจะเร็วกว่าเขานิดหนึ่ง
ค่ะเริ่มอ่อนเร็ว
ครับผมคราวนี้ถึงแม้ว่าทางแบงก์ชาติเองก็เข้ามานะครับแต่คงไม่
นะ
ก็คือจะตั้งขาย <laughs> เยอะๆก็ในขณะที่ทุกคนซื้ออยู่มันก็ลำบากครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
เอ๊ะจริงหรือไม่ครับที่ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับแบงก์ชาติของเราเองได้เอาเงินในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยออกมาเพื่อพยุงค่าเงินบาทไม่ให้ไหลเร็วนักนะฮะถึง10,000 ล้านบาทแล้วนะฮะ ใกล้เคียงไหมฮะ
หนึ่ง ผมว่าอาจจะไม่ แน่ใจคงต้องดูเรื่องตัว reserve ตัวอะไรของเขาด้วยแต่ว่า
ครับ ครับ
เท่าที่ดูเนี่ยไอ้ตัวที่ลดลงไปนี่คือตัวเรื่องเป็นภาระ forward นะครับ
ภาระ forward ครับ
อื ม
ภาระ forward ให้ดูตัวนั้นนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ลดลงไปจริงนะครับ
อืม
อืม
ครับเพียงแต่ว่าโดย
อืม
reserve โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับ
ดังนั้นอยากรู้ว่าเอาเงินในทุนสำรองเนี่ยมาค้ำค่าเงินเท่าไหร่ให้ดูภาระ
มัน
forward ลดลงไปเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับครับ ครับครับ
อืม
และนั่นแหละใกล้เคียงเลย
ครับแต่ว่าโดยภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ยไม่ได้
อืม
เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็ถือว่าก็ค่อนข้างบริหารตัว reserve ไม่ได้ลดจนไม่ได้ลดแบบน่ากลัวอะไร
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็คงต้องเข้าใจว่าทางแบงก์ชาติเอง
ใน
ก็ดูอยู่นะครับ
ครับครับแต่ว่าทิศทางมันต้องอ่อนเนี่ยนะครับแบงก์ชาติไทยทำอะไรไม่ได้เยอะนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้คิดว่าในตลาดเงินเขากะเกณฑ์กันอย่างไรฮะว่ามันจะไปต่อเนี่ยจะไปแตะที่ระดับ เมื่อไหร่
คือตอนนี้เนี่ยก็คือก็เริ่มเก็งไปเยอะๆนะครับ 36 50 37อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อือหือ
แต่คราวนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก็คือว่า มันมีผสมทั้งว่าคนที่ พวก hedge fund ที่ถือดอลลาร์ไว้เยอะๆเนี่ยเขาก็อยากให้มันขึ้น
ครับ
อืมเก่งกำไร
<laughs> เขาก็ไล่ราคาขึ้นไปแล้วก็
อืม
ให้ดูจังหวะที่เขาจะ
ครับ
take profit นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
ครับ
อืม
แสดงว่าในตลาดเงินนะครับบางกลุ่มบางวันเนี่ยเริ่มมโนถึงตัวเลข37บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วเหรอฮะ
อ่าฮะก็เริ่มมี
มีมองไปถึงจุดนั้นเลยโอ้โห
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม37มีโอกาสไหม
จะเห็นในเร็วๆนี้ไหมคะ
คือ ต้องเรียนอย่างนี้คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เกมเหมือนอยู่ในมือฝรั่ง
อ๋อเหรอฮะเกมอยู่ในมือฝรั่งเลย
นะครับเพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่าเขา ก็ถือดอลลาร์อยู่สังเกตดูเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ไล่ซื้อไล่ซื้อตลอด
ค่ะ
ซื้อเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ได้กำไรเท่านั้นนะครับ
เพราะแสดงว่าฝรั่งมันเข้ามา control เกมค่าเงินบาทละ
ครับครับก็ผมว่าจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะบาทตอนนี้ก็คือทั้งแถบนี้ทั้งแถบเอเชียเนี่ย
ทั้งภูมิภาค
มันจะเป็นเงินมาเลเงินสิงคโปร์เงิน
โดนทั้งแถบภูมิภาคโดนหมดเลย
คือไปเล่นทั้งหมดเลย
อินโด
ครับผมคราวนี้เนี่ยคนอื่นก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะไป protect เท่าไหร่เพราะว่าดูแม้กระทั่งอย่างจีนนะครับจีนใหญ่ขนาดนี้ก็ยังกระทบกระเทือนนะครับ
ฮะฮะ ฮะ ครับครับ
ครับผม
ที่พูดถึงฝรั่งก็คือบรรดากองทุนที่เรียกกันว่าพวก hedge fund ทั้งหลายนะฮะ
ครับครับ
กองทุนเก็งกำไรทั้งหลายนะหอบเอาเงินบินไปบินมาข้ามประเทศเพื่อไปเก็งกำไรหุ้นมั่งเงินมั่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับเพียงแต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขาเล่นได้ดีเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่มันมาคาบเกี่ยวในช่วงที่ทางเฟด
อืม ครับ
จะขยับตัวหรือเปล่าอะไรเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
นะฮะสรุปก็คือว่า
อืม
hedge fund ของทางต่างชาตินะเข้ามาไล่ซื้อดอลลาร์เก็บบานเลยว่างั้นเถอะ
ครับเขาซื้อมา
อืม
โอเค
แล้วอะครับ
โอเค
ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว
เอามาซื้อไปแล้วด้วยคือเขาซื้อสะสมมาก่อน
อ๋อเขาซุ่มซื้อมาโดยลำดับ
ไม่ได้มาซื้อตอนสูงๆอย่างนี้หรอกครับ
โอเค
คือซื้อไล่มาเรื่อยๆ
โอเคเอา
ครับ
อืม
โอเคขอบคุณมากครับคุณธนิตครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณฐานิสตาวาหะค่ะผู้อำนวยการฝ่ายค้าเงินตราต่างประเทศของธนาคารธนชาต
ในตลาดนักเก็ง เริ่มมโนถึง37บาทต่อดอลลาร์สหรัฐดังนั้นผู้นำเข้าส่งออก
โอ้ตายละน่าตกใจ
เตรียมเข้าเส้นสตาร์ทนะฮะ
อืมค่ะ
โอเค
พักสักครู่